สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ เวียดนามสุดช็อกน้ำตาแทบไหลหลังโดนมาเลเซียถล่มยับ มาเลเซียนะครับโชว์ฟอร์มร้อนแรงทำเอาทึ่ง ถล่มแชมป์จากอาเซียนขาดลอย สี่ศูนย์ นะฮะคว้าชัยสองนัดรวมเก็บไปแล้วหกแต้มเต็มยึดจ่าฝูงกลุ่ม F ในศึกฟุตบอลเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือก การแข่งขันฟุตบอลเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกลุ่ม F เสือเหลืองทีมชาติมาเลเซีย เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของดาวทองทีมชาติเวียดนาม เริ่มเกมในครึ่งแรกทั้งสองทีมเล่นกันได้อย่างรัดกุมโดยมาเลเซียพยายามเปิดเกมบุกอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังเจาะแนวรับของเวียดนามไม่ได้จบครึ่งแรกยังเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ เข้าสู่ครึ่งหลังนะครับเกมเปลี่ยนทันทีเมื่อมาเลเซียเร่งจังหวะและเดินหน้าลุยหนักในนาทีที่ สี่สิบเก้า ซูอัลวิกเตอร์บารันดาวฟิเกเรโดซัดประตูเบิกร่องให้เจ้าถิ่นเสือเหลืองขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ในนาทีที่ ห้าสิบเก้า นำเป็น สองศูนย์ จากโรดริโกฮูเรียนส์โอสกาโด มายิงประตูที่สองช่วยให้มาเลเซียนำห่างไปเป็น สองศูนย์ ในนาทีที่ หกสิบเจ็ด นะครับโรเลนส์เคอร์บินส์ออง เติมเกมขึ้นมายิงประตูที่สามให้ทีมขยับหนีห่างไปเป็น สามศูนย์ ในนาทีที่ แปดสิบแปด ดิออนโคลมายิงไปกอง ให้มาเลเซียนำไปเป็น สี่ศูนย์ จบเกมมาเลเซียเอาชนะเวียดนามไป สี่ศูนย์ คว้าสามแต้มเป็นนัดที่สองติดต่อกัน โดยตอนนี้เก็บแต้มรวมหกคะแนนหลังจากฝูงกลุ่ม F อย่างเหนียวแน่นส่วนเวียดนามมีสามแต้มจากสองนัดอยู่อันดับที่สองของกลุ่มต้องลุ้นหนักในเกมถัดไปเพื่อรักษาโอกาสในการเข้ารอบต่อไปในศึกเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ พ่อจุงนั่งแท่นประธานเทคนิคนักรบเมืองสิงห์ คุณพ่อของกัปตันทัพช้างศึกนะครับเข้ารับตำแหน่งประธานเทคนิคให้กับทีมน้องใหม่ของไทยลีกสาม สิงห์บุรีวอริเออร์ประกาศแต่งตั้งก้องภพสงกระสินเข้ามานั่งประธานเทคนิคสโมสรในการลุยศึกไทยลีกสามฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก หลังเกมเอาชนะ เอฟ ซี เขากำแพง สามศูนย์ ในศึกไทยแลนด์ซิมิโปรลีกรอบชิงแชมป์ประเทศ โดยทางนักรบเมืองสิงห์ได้กล่าวต้อนรับพ่อจุงในการเข้ามารับตำแหน่งในครั้งนี้ว่าทางสโมสรสิงห์บุรีวอริเออร์มีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่พ่อจุงเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทางสโมสร สำหรับสิงห์บุรีวอริเออร์นะครับเพิ่งคว้าสิทธิ์ในการเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในศึกไทยลีกสามหลังคว้าแชมป์ซิมิโปรลีกโซนภาคกลางนะฮะ ด่วนกองหน้าเวียดนามส่งสารท้ารบไปยังมาเลเซียรอเจอเกมหน้าพูดนะยั่งอีกยั่งบยุทธราวราวอีก ความพ่ายแพ้มาล่าสุดนะครับของเวียดนามทีมแชมป์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ที่บุกไปโดนมาเลเซียยิงยับถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ขาดไม่มีขี่เซดวัดในศึกเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกรอบ สาม กลุ่ม เอฟ นัดที่สองเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาทำให้เหงียนซวนซอน หัวหอกเชื้อสายบราซิลของทัพดาวทองถึงกับต้องลงวันเดือนปีรอกันเลยทีเดียว โดยได้ยิงวัย ยี่สิบแปด ปีจากสโมสรนำดิง เอฟ ซี ได้รับบาดเจ็บขาหักไปตั้งแต่เกมนัดชิงอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ นัดสองกับทีมชาติไทยเมื่อวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้ลงสนามเป็นระยะเวลา ห้า เดือนแล้วทำเอาดาวซัลโวอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ที่กดไป เจ็ด ประตูต้องส่งสารท้ารบไปยังมาเลเซียทีมคู่แข่งร่วมกลุ่มด้วยการลงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันยี่สิบหก ผ่านโลกโซเชียลมีเดียส่วนตัว ซึ่งวันดังกล่าวเป็นวันที่เวียดนามจะเปิดรังรับการมาเยือนของมาเลเซียในศึกเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกรอบ สาม นัดที่ หก เกมนัดสุดท้ายของรอบคัดเลือกนะฮะ ความรู้สึกแฟนอาเซียนหลังเห็นวิธีการเล่นทีมชาติไทยบุกพ่ายเติร์กเมนิสถาน บุกพ่ายคารังเติร์กเมนิสถาน หนึ่งสาม พลาดชัยชนะสำคัญในศึกฟุตบอลเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนัดที่สอง ณ สนามอัสกาบักสเตเดียม สนามหญ้าเทียมประเทศเติร์กเมนิสถาน ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นวิธีการเล่นทีมชาติไทยบุกพ่ายเติร์กเมนิสถาน คอมเมนต์ที่หนึ่ง ไทยเล่นแบบนี้เจอมาเลเซียแพ้ไม่ต่ำกว่า สี่ศูนย์ แน่ จากแฟนมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อมา พวกเขาเตรียมตัวมาแข่งไหม มันเหมือนดูว่าเป็นเกมซ้อมที่ล้มเหลว คอมเมนต์ต่อมา นี่ไม่ใช่ทีมไทยที่เราเคยกลัวนี่นา พวกเขาขาดความเฉียบคมไปแล้ว คอมเมนต์ต่อไป ไม่มีความดุดัน ไม่มีไอเดีย แค่ส่งบอลกันไปมา คอมเมนต์ต่อมา หากไทยเจออินโดนีเซีย ผลจะเป็นยังไงบ้างนะ จากแฟนอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อไป เติร์กเมนิสถานมีความกระตือรือร้นมากกว่าไทยในทุกด้านเลย คอมเมนต์ต่อมา ฟอร์มอ่อนมาก จากทีมที่ได้ชื่อว่าเป็นยักษ์ของอาเซียน คอมเมนต์ต่อไป ขอเจอไทยตอนนี้เลยได้ไหม จากแฟนเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไป เกมรุกของพวกเขาหายไปเลย ไม่มีความอันตรายในพื้นที่สุดท้ายเลย คอมเมนต์ต่อมา อิชิอิ คนที่เหมาะสมกับทีมชาติไทยจริงหรือไม่ ผมเริ่มสงสัยแล้ว คอมเมนต์ต่อไป ผมคาดว่าเกมจะสูสี แต่ไม่คิดว่าไทยจะแพ้เละเทะขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อไป จากที่เห็นไทยขาดแรงจูงใจและผู้นำในสนามนะ คอมเมนต์ต่อไป นี่เป็นฟอร์มที่แย่ที่สุดที่ผมเคยเห็นจากทีมชาติไทยในรอบหลายปีเลย คอมเมนต์ต่อมา แดนกลางของไทยโดนบทขยี้ไปหมดไม่มีการ control เกมเลย คอมเมนต์ต่อไป ทีมอาเซียนกำลังพัฒนาแต่ไทยกำลังถอยหลัง คอมเมนต์ต่อไปเมื่อก่อนไทยเคยคุมเกมได้หมด แต่ตอนนี้แค่ครองบอลยังทำไม่ได้เลย คอมเมนต์ต่อมา พื้นหญ้าเทียมไม่ใช่ข้ออ้างนะ ทีมที่ดีต้องปรับตัวให้ได้ นี่คือคอมเมนต์จากแฟนอาเซียนนะครับ ก็ต้องบอกว่าโอ้โหเกมเมื่อคืนนี้ จริงๆก็เหมือนอย่างที่ในคอมเมนต์พูดนะครับบอกว่าขาดผู้นำในสนามนะครับไม่มีเลยนะฮะไม่มีการก้าวร้าวไม่มีการแบบ คือต้องบอกว่าผู้นำไม่มีนะครับแม้ชนะที่เป็นกัปตันทีมก็ ยังแบบไม่ช่วยกระตุ้นไม่ได้เลยนะครับแล้วก็สำคัญนั่นก็คือแนวรับนะครับที่เละเทะเหลือเกินครับดีนะที่แพ้ ครับ สามหนึ่ง ดีนะไม่โดนถล่มไปเยอะกว่านี้นะครับการต่อบอลการเล่น เกมลุกก็ไม่เฉียบคมเลยนะฮะแล้วก็เกมรับยังอ่อนการ ของเกมไม่มีเลยนะฮะแม้จะเล่นในหญ้าเทียมก็จริงนะครับ ก็ไม่มีข้ออ้างนะฮะ ก็ต้องบอกว่าสมควรแพ้แล้วนะครับ ต่อไปนี้นะครับทีมชาติไทยของเรานะครับต้องสร้างเจนใหม่นะฮะแฟนๆก็ต้อง ติดตามกันต่อไป <laughs> ว่าจะเป็นอย่างไรตอนนี้ ไทยของเรานะครับ ทีมชาติไทยของเราอยู่ในมืออิชิอิต้องสร้างทีมใหม่แล้วนะครับ ธีราทรชนาธิป พวกนี้เนี่ย ต่อไปก็จะแก่ลงขึ้นเรื่อยๆแล้วเราต้องยอมรับ ในความเป็นจริงนะครับว่าช่วงนี้อาจจะมี แพ้เยอะไปหน่อยเพราะกำลังสร้างทีมนะฮะ ยังไงก็เชียร์กันต่อไปสำหรับช้างศึกทีมชาติไทยของเรา นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ